คลิปนี้เว้ยพี่แอร์เขาจ้างทำคลิปโปรโมท TRULY อีกแล้วแต่ว่ารอบนี้เขายังไม่มีของขายนะคือคลิปเนี้ยไปช่วยคัดคนกิจกรรมใส่กางเกงในควยห้าวได้ทุกที่แจก Play ห้าทีนี้พี่แอร์เขาให้ไปเราไปช่วยคัดคนแล้วก็ประกาศผู้ชนะได้ Play ห้าเดี๋ยวต้องไปที่ไปที่ TRULY ไปที่ shop เขาอะ ลุงนี้น่าถ่ายเปิดก่อนนอนนะ
ไม่ได้ให้นอนก่อนเลย
แล้วก็เดี๋ยวเอานี่ด้วยของที่ระลึก ออฟฟิศเรา CHAISORO เดี๋ยวเอาไปไหว้พี่แอ๊ะด้วยเขาจะได้จ้างงานเราเยอะๆไปกับกูไหมไอเดย์
นะ
ไปกับกูแทนไหมมึงขับรถได้ไหม
ถูกเหรอ ขับได้แต่กูขับไม่แข็งนะเพราะไม่มีอารมณ์ถ้ามีอารมณ์นึงขับแข็ง
เออไปกับยัดดีกว่าไปกับยัดดีกว่าไม่ไปกับมึงละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิแล้วนอนทั้งคู่แล้วจะตายอะไรเล่า
เขา เข้าไปคุยกับมันในฝันไง
อ๋ออ๋อ
จะได้แบบมึงถ่ายได้ปะล่ะในฝัน
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ในฝันมึงไม่ง่วงเว้ย อ๋อฝันซ้อนฝัน คือชีวิตจริงอ่ะมึงง่วงลุกไม่ไหวแต่ว่าอันเนี้ยเป็นในฝันมึงไม่ง่วงเลื่อนเดินไหมเนี่ย เลื่อนยังเดินอยู่วะอ่ะ จำได้ป่ะคุยกับมึงในฝันน่ะที่พี่แอมมาให้ช่วยคัดคนไงกิจกรรมแจก Play ห้า
นี่กูยังไม่แจกอีกเหรอวะ
ยัง
นี่ก็จะออกเพลงหกอยู่แล้วนะเว้ย
เพย์ห้ายังไม่ขายไทย
เครื่องมาใหม่อ่ะเอาซะตกรุ่นเลยมั้งไอ้สัตว์กว่าจะแจกแกอมไว้รอเลยวะ
ไม่แกคงลังเลไงว่าแบบรูปเฟี้ยวๆคนห้าวๆมันเยอะเขาก็เลยแบบว่าลังเลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะงั้นเรียกต้ายัดมาช่วยแกคัดคนตัดสินผู้ชนะอะไรเงี้ย
เออเขาไม่ส่งไปที่ออฟฟิศเราวะเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีแล้วนะเว้ย
แกอยากให้แบบมานั่งลุมสุมหัว brainstorm กันอะไรกับแกช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ย
คือเหงาว่างั้นเถอะคิดถึงกูอะดิ
ก็คงงั้นแหละ ใช่เขา
ภาษาภาษาจิโก้ด้วยเขาพูดไง
ยังไง
แบบห่างมือห่างตีนนะเด้
โอ้ยโอ้ยหรือว่าเป็นแผนลวงวะแกจะชวนไปบางแสนอีก
นะ เออว่ะลืมคิดเรื่องนี้เลยแล้วเนี่ย โอ้เมื่อคืนเราออกไปแล้ว
เอาเอาเฮ้ยเอาอะไรออก
ของในกระเป๋า
อ๋อเออเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเอามาอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้กระเป๋าเหี้ยเนี่ย
ขี้เกียจยกมาเยอะ ก็เราอะใส่ของชำร่วยมาให้แกไงไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูทำไงให้กูถือถือถือมาไง
พี่แอร์ครับพี่
เฮ้ยเคาะหาพี่แอ๊หรือมันรับไปกล้องเนี่ย
ประตูเหมือนกันเลย
ตัด
ถ้าไม่ชอบ
ดีครับ
นี่น้องชายมึงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนกันเลยเหมือนมึงเหมือนตอนมึงไว้ผมยาวเลย
ด่ากูหน้าเหี้ยว่างั้นเถอะ หน้ากูดีกว่านี้เยอะ
เหรอ
ทำอะไรกัน
ออกมาหาพี่แอ๊ะ
อ๋อหมาพี่แอ๊ะใช่ไหมครับ
เออมาคุยธุรกิจ
อ๋อพี่แอ๊ะ
หลายพันล้าน
พี่แอ๊ะอยู่ห้องพี่แอ๊ะเลยครับอยู่ห้องเฮียครับ
เอาสีไหนก็ได้สัตว์ เขาไม่มีมาตรฐานในการคัดคนมาทำงาน
เฮ้ย
ไม่เหมือนออฟฟิศเรา
เป็นไงพี่
ป่วยไหมนะปกติมึงป่วยป่ะ
ไม่ป่วยไม่ป่วยผมไม่ป่วย
อ่ะอยู่ออฟฟิศกูไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ออฟฟิศกูป่วยทุกคน ล่าสุดรับมานู่นเป็นโรคเลือด ไปตามมาที่ไปตาม
มีอะไร ได้ได้ผมตามให้
ตะโกนนะแอะ
ได้
เดี๋ยวลองดิลองตะโกนนะแอะ
แอะ
แอะเหมือนว่าแอะ เปลี่ยนดีกว่าเป็นไอ้เหี้ยแอะ
เออ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้เป็น
เออลองนะ
เออ
เจ้านายผมเป็นเจ้านายผม
อะไรนะ
แล้วอย่างนี้มึงจะโตไหมเนี่ยเอาหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยแอะ
เออจำชื่อไว้ไอ้เหี้ยนี่ไม่สุภาพเดี๋ยวเบียร์ไล่ออก
เอา
เออไป
โอ้ย
เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องเลย
อยู่ไหนนะแกอยู่ไหนนะ
อยู่ห้องเฮียพี่
อยู่ห้องเฮีย
โอเคขอบใจมาก
เฮียพี่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ CHAISORO ด้วยครับ
จริง
ครับพนักงาน
นี่ครับพี่
เฮีย
ของชำร่วยจากตาหยัดครับพี่
โอ้ยน่ารักอุ้ยโคตรเท่เลยชอบมากเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าพี่เอาไปทำเป็น product TRULY ขายใน shop ก็ได้นะพี่ผมขายลิขสิทธิ์ให้
เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
นี่พี่ลองวางวางโอ้
เย็ดโด่
นี
ดูเนี่ยดูพี่มีบารมีขึ้นเลยเหลือแต่การ์ดตรง
เท่สัตว์อ่ะ อ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะโอเคไหม
เอาพวกกล้องออกเลยพี่เอาเป็นชั้นเดียวๆวางเด่นๆอ่ะ
เออ บุญชอบไหมลูกชอบจานไหมลูก นี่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  น่ารักมากเลยอ่ะต้า นี่ไหมลูก โอ้ไปนั่ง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 
ดูเลียหน้ากูใหญ่เลยตรง ตรงกลัวอร่อยแน่นอนอะเลียหน้ากูใหญ่เลย
ให้ของขวัญปีใหม่แล้วขอบคุณมากเลยบุญขอบคุณก่อนลูก ขอบคุณก่อนขอบคุณพี่ตายักษ์ก่อนขอบคุณก่อนเลี้ยงหมดเลยให้ของขวัญแล้วเดี๋ยวเราขอให้ของขวัญบ้าง
ครับผม
ปกติห้องนี้ไม่ค่อยให้คนเข้านะมานี่ห้องส่วนตัว
ไอ้บุตรไอ้สัตว์อย่าเลียหน้ากูเยอะ
คือต้องถือกระเป๋านี้ตลอด
มาทำธุรกิจดิ
ตั้งแต่มาทวงบริษัทคืน ก็ขอบคุณมากเอามาให้ร้านที่พามาห้องนี้ ห้องภาพบุญตา
ครับผม
สมัยก่อน
แตกปะนะไอ้ไอ้บอล แตกปะนะ แล้ววันอื่นมามันไม่เดินมากัดหน้าหรือเลียหน้าผม
วันหนึ่งวันไหนจำได้ จำได้ไหมสมัยก่อนไปบ้านมีห้องมืดช่วยอัดรูปสมัยก่อนนี่พอมาถึงแล้วคนเห็นแล้วเขาบอกว่าหุยเป็นบุญตามีรูปเจ้าเก่ารูปพระเก่าไงนี่พอพอพวกเราโตปุ๊บกลายเป็นคนเริ่ม ส่องพระกันขึ้นมานี่เลย
ใช่
product สุดยอดของ TRULY เฮ้ยของห้องภาพบุญตาของสุดยอดเป็นสมเด็จโตนะครับผมเป็นแบบอัดกระจกแบบสมัยโบราณนึกออกปะสมัยนี้เขาทำไม่ได้แล้วแล้วก็อัดมือนึกออกปะไม่ใช่ดิจิตอลนะ
สมัยเหมือนเหมือนสมัยก่อน
เออเหมือนโบราณย้อนยุคเลยให้ต้าหนึ่งอันครับ
ผมไม่เห็นมานานแล้ว ขอบพระคุณมากครับพี่
ครับยินดีต้องให้คนรักกันเท่านั้นให้ยัดยาวไปขายนะ นี่ อันไหนให้ไต อันไหนให้คีนดีนี่กูไปเข้ากรอบมาให้หลวงพ่อกวยเนี่ยเขาเชื่อกันเรื่องค้าขาย
ไอออนค้าขายให้ไต่ด้วยครับ
อ่ะครับอ่าไตต้องขายเสื้อ
ไม่เคยไม่เคย
อ่าก็หลวงพ่อโตนี่ไอ้คีนนะ เขาบอกว่าให้พระดูแลใช่ไหมจะได้ฉลาดหลวงพ่อกวยนี่ฮิตมากสำหรับจิ๊กโก แล้วก็คนที่ชอบเรื่องโชคลาภค้าขายให้กับทีมงานเลยนี่หลวงพ่อกวยสุดยอดอัดจากฟิล์มนะอัดจากฟิล์มอัดจากฟิล์มเพราะฉะนั้นคมกิ๊บหลายคนบอกว่ามีมิติแบบคมชัดเหมือนท่านอยู่ตรงหน้าคนเลยเรียกที่นี่ว่าห้องภาพบุญตาอ๋อเป็นบุญตาอ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอให้เฮงๆรับปีใหม่นะครับผมของขวัญปีใหม่จาก
ครับขอบพระคุณครับพี่
จากพี่ๆอ่ะของล้ำค่าสุดหลวงพ่อกวยที่มีลายเซ็นมีอะไรที่ทำจำกัดชิ้นสุดท้ายของปีที่แล้วคือปีหนึ่งจะทำได้แค่รอบเดียวรอบเดียวอาจจะแบบแค่สองร้อยรูปสามร้อยรูปเพราะว่ากระดาษอัดสมัยเนี้ยมันมันหมดแล้วเวลาขอยกให้ไปติดที่CHAISOROครับผมหลวงพ่อครับ
ทำงานให้เขาก่อน โอ้ขอบพระคุณมากครับ
เนี่ยรับไปนี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองปีใหม่นะครับผม
ทำไม
อะไรอะไร
จานใบเดียวเองเหี้ย ใส่ข้าวยังไม่พอเลยว่าจานใบนั้นอ่ะ
ที่ให้ผมกับยัดมาช่วยคัด ผู้ชนะ
วันนี้ไงพอดีช่วงนี้แม่งต้องทำ
กางเกงในทูลี่
shop ใหม่ต้องสร้าง TRULY ที่แบบซุ่มๆอยู่นึกออกปะ TRULY World อะไรเงี้ยที่บอกว่าแบบจะทำนู่นทำนี่ก็เลยวันนี้ฝากหน่อย Play ห้า Play ห้าเห็นตอนนี้ราคาแม่งปั่นกันอีกรอบแล้วใช่ไหม
ผมไม่เคยเห็นเครื่องจริงพี่พีห้าขอ
แต่เป็น Play ห้าแบบ TRULY นะ
ได้พี่ขอดูขอดูหน่อย
ได้เลยครับ
เกมพีห้า
มึงไม่เห็นใช่ไหมว่าอยู่ตรงนี้
เขาบอกมันเหมือนเครื่องฟอกอากาศ
พี่พี่วางไปอีกทีเลยพี่พี่วาง
เมื่อกี้มึง
พี่วางอีกที
เมื่อกี้ที่มึงมานั่งมึงไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ผมนึกว่าคัมภีร์หรือหนังสืออะพี่
คือมันอยู่มาตั้งแต่แรกผมก็เห็นตั้งมาตั้งนานนึกว่ารู้แล้ว
กูแทบไม่เห็นการดีไซน์เลย กูแทบไม่เห็นเลย
มินิมอลไงมินิมอล
มันจะเปิดเกมผีติดไหมเนี่ยพี่ เครื่องแข็งแรงอ่ะโห feel แบบอยากได้เลยแล้วตอนนี้
มีแผน
ไอ้คีเริ่มเล่นเกมพวกนี้ด้วยกันแล้วไง
อ๋อ
ที่บ้านมี พี สี่ อยากได้ พี ห้า
มึงเอาป้ายไฟไปเนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วย
ลูกผมเริ่มอ่านออกแล้ว ถ้ามีจุดอะผมยังพออธิบายได้
ได้พี่เตรียมไอ้รูปคนเขารอ
อยู่ห้องประชุมฝากหน่อยเดี๋ยวดูแลลูกค้าบุญตาต้องถ่ายรูปกระจกว่าไปช่วยไปช่วยหาคนก่อนไป
ได้
ครับผม
ฝากด้วย
ครับผม
โอเคครับพี่นี่ก็มีแบบว่าคนมาเล่นแบบเยอะจัดเลยพี่มีทั้งใน
ครับผม
Facebook Instagram ส่งมากันแบบ เยอะมาก ผมลองให้พี่ดูก่อนนะครับ
ใคร
มีคนมาเล่นนะพี่เยอะมาก
ไม่ไอตาไอเฮียนี่ใคร
แบบว่า คนออฟผมครับพี่ผม
พนักงานทูลี่
พนักงานครับพนักงาน
ลูกน้องพี่แอ๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอะไรเหี้ยอะไรเกะกะนักหนาเนี่ย
อ๋อเครื่องเครื่องบริหารปอดพี่
อะไรเนี่ย ขออนุญาตดู
ดูได้พี่อืม
ใช้ไงอะเวลาใช้อะ
ก็ ต้องแบบคนที่แบบเฉพาะทางนิดหนึ่งครับพี่ถึงจะ บริหารปอดได้
กูว่ารีบเก็บเถอะ
ถ้ามันก็
ให้ให้ลูกพี่มึง
ลองลองผมผมผมลองใช้ให้ดู
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้ลูกพี่มึงโดนแบนคนเดียวก็พอแล้ว
ไม่ไม่ต้องเลย นี่ครับแต่ละคนเลย
กางเกงในรุ่นควยไปเดินตลาดไปซื้อยำลูกชิ้นอันนี้ไปกางเต็นท์
คนถ่ายจะตั้งใจถ่ายเด็กหรือถ่ายบ้านวะ
สิ่งที่ห้าวที่สุดสำหรับเราคือการห้าวห้าวยังไงก็คือห้าวตีนพ่อแม่นี่แหละ กาญจนบุรีอ๋อใส่ทูรี่ไปออกทริป อ๋อใส่เกงในตัวเดียวที่คอนเสิร์ต
เกียร์ทองไหล
เขาให้ดูกางเกงในห้าวไปดูบอลใส่เกงในควยไปดูบอล
อืม
มันไม่โดนยามรวบเหรอ
มัน <laughs> อืมครับคนที่ยิงปืน เป็นผู้หญิงนะฮะ
อ๋อโอ้ย
ห้าวได้ไม่แพ้ผู้ชายโอ้ คุณออฟอืม
คุณออฟ
คุณกันเทพนะฮะ
เดินห้าว เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนี่ผู้หญิงเฮ้ยน่ารักด้วย น้องนีน่า
อืม
อืม
แอดเฟซไป
อาจจะ
เฮ้ย
เช็คประวัติไง
อ๋อ โอ้
อืมไม่ใช่ต้องหญิงเพี้ยนอ๋อ
เขาจะมีเวลาเล่น Play ห้านะ
ใส่เกงในทูลี่แล้วของขึ้น
ของขึ้นใช่มีใส่ทูรี่แล้วของขึ้นพี่อ๋อ อ๋อคนที่หน้ารถตำรวจฮะอ๋อเข้าไปในโรงพักเลยเหรอ
โอ้ใส่เดินเข้าโรงพัก
โอ้โห ไอ้เฮ้ย
น่าจะโดนไปแล้วล่ะ
คือเขา ลงแล้วปิวอะพี่แล้วเขาก็ inbox มาอีกรอบ
เล็กๆกว่ากูนิดนึง
รูปอะพี่
รอยสัก
อ๋อ
นี่มันนกกรงหัวจุกเลยวะเนี่ย
นานๆทีก็ได้เห็นของผู้ชายเหมือนกันก็เออก็มันเหมือนอะไรวะน่ะ
ซูมซูม
มันเหมือน
แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ดำนะทำไมตรงนั้นมันดำยังวะ
ครับเนี่ยคนสุดท้ายที่ส่งมา
ว่าไง
ใช่แม่ง
แต่ละคนมึงไปทำคลิปอันแรกให้เขาดูหรือเปล่าเขาเลยเห็นว่ามึง hardcore กันขนาดนั้นทุกคนก็เลยมันความห้าวนี่มันก็พูดกันยากนะ
ครับผม
นายกเราก็ห้าว
อบตใช่ไหม
อ่า
นายกสมาคมตลก
นายกสมาคมอ๋อ
แต่ผมด
หยองหยอูงหยี
ทั้งหมดแล้วพี่ผมว่าไม่มีใครผ่าน
เย้เพราะว่าเพราะว่า
ผมว่าของพวกนี้ความจริงมันอาจจะอยู่แบบอยู่กับคนที่มันคู่ควรหรือคู่ควยใช่ไหมพี่เป็นคนที่อยู่แบบใกล้ตัวหรือเปล่าเงี้ยพี่เนี่ย
ไม่ต้องมาช่วยเยอะ
ผมนิ้วโป้งด้านเล่นพีสี่กับลูก
เหรอ
โอ้
เออเล่นพีสี่กับลูก
ก็ดีแล้วค่อยๆโตไปให้
ถือว่า
แต่เครื่องติดติดดับดับเอ้ยแป๊บนึงนี่เมาส์ยี่ห้ออะไรเมาส์ยี่ห้ออะไร
เด็กโตค่อยๆเล่น
เมาส์ยี่ห้ออะไร เมาส์ยี่ห้ออะไร
โอ้โห
ใส่มาให้ดูว่าใส่จริงเนี่ยเหรอ
อะไรพี่ไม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 ่
ถอดไหม ถอดไหม
ใส่มาเอาใจ
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวจะคิดว่าผมอยากได้ผมใส่อยู่แล้วพี่ผมใส่อยู่แล้วผมต้องซื้อ
อะไร
เก่ามีเก่าด้วย
เอาอีกตัวหนึ่งไปแก้อยู่ให้ลูกใส่
อื
ให้ลูกใส่
ม
แต่นั่งเล่นเพย์สี่ที่บ้านติดติดดับ
เฮ้ยมีผู้หญิงด้วย เฮ้ยแต่ว่าผู้หญิงใส่ก็สวยนะแบบฮิปฮอปโชว์โชว์เส้นนะโชว์เส้นน่ารักน่ารัก
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ย
ฮะ
ว่านั่งนี่
นั่ง
เป็น
ไม่ผมยืนปกติผมยืนแบบนี้อยู่แล้วพี่
นั่งนั่งคุยกับ
มาทำงานนะ
ยืนอย่างนี้อยู่แล้ว
ยืนเอียงตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
สันนิบาตแดกเนี่ยเหรอ กูเห็นพี่ชายต้องหญิงเพี้ยนเขาก็ลงมาใช่ไหม
อันนั้นมันก็
เขาเป็น creator นะใช่ป่ะเขาเป็น creator เขาเขามันอยู่แล้วหน้าที่เขาเป็นอาชีพเขาใช่ป่ะเออ
เขาเป็น creator อยู่แล้วเราก็ ละไว้ละไว้อ่าใช่ครับ
อาชีพอาชีพนางเย็ดนะอืม กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงอยากได้ของแล้วมึงไม่ส่งประกวดวายัด
ถ้าใช้เกณฑ์แบบว่าห้าวได้ทุกที่อะไรเอามันก็
อืมอืมอืม
มันมันก็ลังเลหลายคนแต่
ก็ทุกที่นะเราก็เห็น แม่งหนำบอลแม่งบนมอเตอร์ไซค์อ่ะเออจริงๆแล้วคน
กับ
TRULY แม่งมันทุกคนแหละที่ยากทั้งหมดเพราะแม่งมันทุกคนนะเออคำว่าทุกที่ใช่ไหม
มัน มันมีคนหนึ่งที่รูปเยอะๆอ่ะคือมันไปทุกที่
ไปดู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 
แล้วก็แบบว่าแล้วมันก็ทำตัวแบบอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะน้องให้ดู
เยอะแค่นี่นี่มี transgender transgender ด้วย
คนนี้ก็เจ๋งคนนี้ก็เจ๋งน้องไม้เนี่ย
น้องน้องน้องไมค์เนี่ยที่เป็นผู้หญิงแล้ว
อ่า เป็นผู้หญิงแล้วเจ๋งเจ๋ง
ผ่าตัดแปลงเพศ
ถือว่าเจ๋งเจ๋งถือว่าห้าวมาก
ห้าวห้าวถือว่าห้าวห้าวกว่าผู้ชายอีกนี่
เยี่ยมเยี่ยม
นัวหญิงในเต็นท์ด้วยอย่างเงี้ยนี่ถ้าคนนี้ไม่ได้ก็ต้องให้รางวัลชมเชยวะอ่าเพราะว่า
เยี่ยมเยี่ยม ใช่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 ต้องให้ต้องให้
เขาตีความหมายว่า TRULY มันไม่ใช่กางเกงในผู้ชายมันต้องทุกคนความห้าวมีกับทุกคนอันนี้อันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจ เย้เคมึงว่าไงวะต้ายัดมึงว่าไงคนนี้
เฮียนี่แม่ง
ภาพแรกมานี่กูไปไม่ถูกละ
คนเนี่ย นกกรงหัวจุกเนี่ย
ไอ้
ไอ้เฮียนี่แม่งโคตรว่างเลย
มันไม่ได้เอากางเกงในมาใส่หำนะมันใส่ที่หัวนะแล้วใครให้มันขึ้นไปข้างบนใครให้มันขึ้นไปข้างบนออฟฟิศกูมันอยู่ข้างบนนี้
ให้คัด เขาโดดเด่น advance ตรงที่น้องเขาเล่าให้ฟังว่า
อืม
รูปเยอะเขาไปแล้วไปทุกที่อ่ะแล้วเขา
ไหนไหนดูดิ
มีมี
ทำแบบว่า
ไหนดูดินี่คืออะไรเล็กๆมองไม่เห็นอ่าเผด็จการโอ้โหอ่า
ถ้าแบบ
นี่ไงไปกลางเต็นท์นี่ไปนี่เขาไปกลางเต็นท์ด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
คนเนี้ยมันได้เกณฑ์ไอ้นี่พี่
ลงไทยรัฐไอ้สัตว์
คนเนี้ยมันได้เกณฑ์เกณฑ์อะไรรู้พี่
อืม นี่อะไร
อ่ะไอไอไอเรื่องเกณฑ์ห้าวได้ทุกที่อ่ะเขาก็มี
เออ เขาน่าจะผ่านน่าจะผ่านอืม
ไอรูปส่งประกวดเขาก็ ส่งไอ
ดูดิ
แกพานกกรงหัวจุกมา แต่คนนี้มันจะมีเกณฑ์ในนี่ด้วยว่า
อะไรเนี่ย
แม่ง TRULY จริงมันทำเป็นปกติชีวิตอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเพราะ
เฮ้ยแต่กูงงนี่ห้องห้องห้องประชุม กรรมาธิการเนี่ยดูดิ
วิปรัฐบาล
มันไปรัฐสภาไอ้สัตว์
มัน TRULY จริงมันข้างข้างแล้วแล้วแม่งก็มีทุกรุ่นรองทงรองเท้าเสื้อเสื้อแม่งมีหมดถ่ายรูปเป็นว่าเล่น
มันว่างปะวะนี่ เออเออจำได้ นี่แล้วเขาชอบเผื่อแผ่ด้วยเวลา
ไอ้ตาเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
เวลาเขาไปเจอใคร เราก็เฮ้ยรีบกลับบ้านดีกว่าเราไม่ควรสนใจเขาเท่าไหร่นักร้องเหรอ
เฮ้ย คือเหมือนเขาทำเป็นปกติอ่ะก่อนที่จะมีกิจกรรมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ทำเป็นปกติ
ทำทุกวันเลย
อ่าไหน
ใส่เป็นปลาใส่ครับวันนี้
ใส่ไปปลาอ๋อเป็นไม่ใช่นักร้องปลาใสคือเขาว่าคำว่าเขาตีความหมายเป็นแบบ TRULY อยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ไปทุกที่แต่อยู่กับทุกที่ในชีวิตเขาแล้วนะ
ไม่ไม่ถ้าถ้า ถ้าไอเกณฑ์
อืม
เกณฑ์กิจกรรมอ่ะที่ใส่กางเกงใน
อืมอืม
TRULY ไปห้าวด้วยที่อ่ะเขาก็ส่งประกวดและคนอื่นก็เจ๋งทุกคนเนาะชาว
อ่าทุกคนผ่านหมดเออเออเออ
TRULY แม่งเจ๋งแม่งมัน
แต่อันนี้คือมันคือคะแนนเสริมใช่ป่ะ
มันทุกคนแต่ว่ามันมีความแบบคะแนนเท่าๆกันอยู่เป็นสิบคนอ่ะแต่คนนี้แม่งมี
เออ เยอะแค่นี่นี่นี่มีลง
มันมีมันมีเกณฑ์อื่นที่แม่งแบบว่า
นะมันก็ต้องคนใกล้ชิดอะนะเพราะคนอื่นมันเท่าๆกันหมด
นี่ลงลงสำนักข่าวอีกคือเขาไปป่วนอะไรทุกที่วะ
อืม อ่ะเนี่ยรูปหนึ่งปีที่แล้วอะไรแม่งก็แม่งก็โพสเรื่อง
อืม
TRULY คือมันโพส
เออเออเออ
TRULY บ่อยมากมัน
เออ
เหมือนคะแนนเนี่ยมาแบบว่า
อ่าที่ทำให้เรา
เผื่อเขา
หนุนอ่ะ
ไปบ่อยเขาจะได้เล่นเกมเหรอวะ
ไอสัตว์แปลว่า TRULY นอกจากอยู่ทุกที่อ่ะหมายถึงว่าไปทุกที่อ่ะ TRULY มันเป็นคนที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในองค์กรใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะเออเออเออก็มันดีนะ
ล่าสุดเลย
มัน
ล่าสุดไปเขตมาทำบัตรประชาชน
เสียงอะไรก็ไม่รู้ว่ะไหนลองเข้าไปดูดูนิดหน่อย
รูปแบบปีที่แล้วแม่งก็ถ่ายแม่งถ่ายที่อะไรเออาร์
ทุกอย่างของเขาอยากจะมีทูลี่อยู่ทุกอย่างเออ
อะไรก็ทูลี่ มันมันก็เลยเหมือนเป็นคะแนน
คะแนนพิเศษนะอ๋อจำได้แล้วเขามาชวนผมซื้อสโมสรฟุตบอล
พี่
นะนี่นี่ไปสถานีตำรวจ
พอเถอะพี่พอเถอะปิดเถอะ
ทำไม
ผมว่าเลยพี่
อ่า
ให้แม่งเถอะ ให้แม่งเถอะพี่
มึงว่าไง
ผมยืนจนผมไม่ไหวแล้วเนี่ย สิ่งที่เล่ากิจกรรมหรือเอี้ยอย่างอื่นหรือสิ่งที่มันไปมีอ่ะ
อืม
ให้แม่งเถอะพี่
ต้องให้แล้วไหมวะต้า
ให้มันเถอะพี่
ผมรู้สึกว่าโอเค
ให้เถอะ
ให้ให้คนนี้ละกันชื่ออะไร
ที่ปัด
คนอธิปัตย์โอเคกู
ให้มันไป
ที่ปัด
ยอม
เถอะพี่
มานีนุชครับ
ไอ้เหี้ยมีใส่สูทเข้าสภาอีกเนอะ
ใส่สูตรก็มี
ใส่สูทเข้าสภาไปอาละวาดก็ได้ไปม็อบก็ได้ไปขี้ยังต้องนั่นเลยไปกลางเต็นท์กลางแตดก็ไปแล้วไปเจอใคร TRULY ก็ไปคุยกับเขาหมดอ๋อแต่มัน
ให้มันเถอะพี่
เออ
ให้มันเถอะให้มันให้มันเถอะพี่
มีคน มีคนมาคุยกับเขาว่าต้องให้เขาแล้วนะคนนี้นะยอมคุณอะอะ
ให้มันเถอะพี่
อธิปัตย์มณีบุตร เออยอมถ้าโทรไปแล้วเขาบอกว่าเขาได้เพย์มึงว่าเขาจะดีใจปะบอกเขายังไง
เอ้าก็ต้องดีใจพี่พี่ได้เพย์อ่ะ
โทรบอกโทรบอกว่าโทรบอกเอาเบอร์มา
งูดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล อธิปัตย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ่อตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่กรุงเทพครับ
เอาตรงๆนะอธิปัตย์อาทิตย์ที่แล้วอธิปัตย์ไปไหนมา
ก็ ไปไล่ประยุทธ์มาครับ
ไร่ไร่
ไรไรไร
ไร่ไร่ทุเรียน
เงียบเงียบได้เฮีย เอางี้ผมขอร้องเรื่องหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เรื่องอะไรครับ ต้องบอกก่อนเรื่องอะไร
ถ้าเวลาถ่ายรูปอ่ะหรืออะไรอ่ะใส่เสื้อผ้าหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ <laughs> ผมปกติอะผมจะใส่เสื้ออยู่
พี่ครับ
ครับ
ผมผมยัดนะครับ
ครับ
อยู่กับไอ้ต้าครับ
ยัด
สวัสดีครับพี่
ยัดชัยชัยโยโซชัยโลโซเหรอครับ
ชัยโสโลพอ
ติดตามตลอดเลยครับอ๋อ
นี่เอาไปจำชื่อพรรคในการเมืองหมดจำชื่อช่องผมไม่ได้เนี่ยพี่รู้จัก
นึกว่าชัยโล
PlayStation ป่ะพี่
รู้จักครับรู้จัก
อ๋อรู้จักมันมีกิจกรรมที่พี่ร่วมอ่ะก็คือจะแจกเพย์สี่เพย์สี่เพย์สี่ให้พี่
สุดยอดเลยครับ
เพห้าเพห้าไอ้ยัดจะเอาพี่
แปด พี่อยากได้เพย์ห้าไหม
อยากได้ครับอยากได้ก็ที่ออกใหม่ก็ต้องเอาของใหม่สิ
อ่าพี่ได้
มึงต้องประกาศก่อนว่าเขาคือคนได้ปะวะ
เอา พี่ครับพี่
ครับผมครับพี่
ถูกคัดจากพี่แอ๊ะชาติกาศไวยกวีแล้วก็
ครับ แล้วก็ชัยโล
ทีมงานนะครับพี่ถูกเลือกจากภาพของพี่ว่าพี่เป็น
เฮ้ยแต่ก่อนประกาศอยากรู้ก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องพก TRULY ไปทุกที่
เออ
เออเออผมอยากรู้พี่
ในชีวิตเขา กูกูอยากรู้
อ่า
อ่า คือ TRULY เนี่ยผมว่ามันเป็นแบรนด์แบบเอาตรงๆเลยนะมันเป็นแบรนด์ขบถของของวงการแฟชั่นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เขาจะทำเนี่ยแล้วเขามีหุ้นอีกสองคนแล้วมันจังไรไงแล้วมันทิ้งเขาแล้วเขาก็เลยต้องผันตัวเองให้แบบเอาตัวให้รอดนึกออกไหมเหมือนมาโดนเพื่อนทิ้งอ่ะตอนแรกเขาจะไม่เขาจะทำรองเท้าโรงเรียนนะแข่งกับแบรนด์วัยรุ่นเลยแล้วสุดท้ายเขาเลยต้องมาทำอย่างนี้ผมก็เลยเออว่าชอบเขาในเรื่องของความขบถ
โหรู้จริงมากเลยรู้ประวัติเลยว่ามีคนเฮี้ยนะอืม
เหมือนแบรนด์ทูลี่เนี่ยมันคือแบรนด์ ใช่ใช่
อืม
พี่ก็แสดงความยินดีด้วยครับพี่ได้รับ
นะ
ได้
เพ
ครับ
เย
ย์ห้าครับจากการร่วมกิจกรรม้
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับพี่
ไม่มีนกหวีดกระตบมือนะพี่
ที่ให้เพราะอะไรไหนยัดบอกดิยัดต้าบอกดิให้ให้เพราะอะไรนะ
จะแสดงความยินดีด้วย
เหตุผลก็คือว่าถ้าถ้าถ้าเรื่องกติกาครับชาว TRULY ที่ส่งเข้ามาครับมันคะแนนมันเท่ากันหมดเลยเราก็เลยแบบว่า
ใช่
ไม่รู้จะเลือกใครอาจจะต้องหยิบอีกเกณฑ์หนึ่งขึ้นมาแล้วมีใครคนไหนไหมที่มี story อีกเกณฑ์ในการแบบว่าเหมือนเป็นคะแนนคะแนนบวกนิดนึงคือพี่ ตอนที่ยังไม่มีกิจกรรมมันมีรูปที่แบบย้อนไปปีที่แล้วสองปีที่แล้วพี่แม่งก็ถ่ายรูป
พี่ พี่ไม่สนใจเลยเลย
โชว์พี่ก็ห้าวตั้งแต่ก่อนจะมีกิจกรรมพี่แม่งก็เหมือนเป็นคนที่แบบ TRULY
บุกเบิก
บุกเบิกแท้จริงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบคนอื่นไม่มี story นี้ก็เลยแบบว่าอ่ะ
คู่ควร
คู่ควรกับพี่ครับ
เป็นมติที่เอกฉันท์
ก็
ครับ
เนี่ยแล้วเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็คงเห็นด้วย
ใช่ใช่
กูว่าไม่มีใครเถียงได้คนนี้
คงไม่มีใครบ้าเท่าพี่แล้วพี่
คนที่ส่งประกวดทั้งหมดก็คงเห็นด้วยกูว่า
ใช่เพราะพี่แม่งบ้าจริงพี่โอเคครับก็
ขอบคุณมาก
อ่ะพี่แอ๊ะแถลงอย่างเป็นทางการครับพี่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
ก็ให้คุณอธิปัตย์นี่แหละ
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากไว้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปครับ
ขอบพระคุณครับพี่
ยัดก็มี
เหรอพี่
เดี๋ยวไปหยิบมาให้ก็เดี๋ยวหยิบจานให้กูใช้จานกูมากูก็กูก็เอาจานให้
ไปไหนพี่ ไม่เอาพี่ไม่เอา มึงก็ได้แล้วนะ
อยากได้อะไรไม่ให้ดีกว่าอยากได้ไหม
ฮะ อะไรอ่ะเฮ้ยกล่อง
นั่งนั่งนั่ง
เป็นกล่องเว้ยต้า
อ่ะให้มีของขวัญให้อ่ะนั่ง
งูปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงอ่ะให้ให้ให้อ่ะยัดแกะ ดูค่อยๆเจาะก่อนว่ามันคือกล่องของอะไรติดว่าสติ๊กเกอร์บางๆเหมือนมาก
เฮียไปห้าไปห้าไปห้า
รักกูขึ้นปะรักกูขึ้นยัง
โอ้รักพี่อยู่แล้วพี่
เลิกนินทากูลับหลังยัง
เอารักพี่อยู่แล้ว
เลิกนินทากูลับหลังยัง
มันกูไม่พี่เดี๋ยวเลิกต่อหน้าก่อนแล้วเดี๋ยว
ไอ้คีนเล่นจริงนะ
เล่น
ไอ้คีนเล่นจริงนะ
เล่นเล่นเล่นจริง
ส่งรูปไอ้คีนเล่นให้ดูมาให้ด้วยนะ
ทุกวันนี้มันเล่น พี สี่ อยู่นี่ล่าสุดผมออกมาทำงานผมออกมาทำงานเมียส่งรูปให้ดู
อืม
นี่ นี่ ลูกชายคุณจริงจังมากเลยนะไปลากเก้าอี้มา
อันแหนนี่ตั้งใจนี่ตั้งใจเลยเอาหน้าเลย
มือมันถือจอยเพย์สี่อยู่
นี่
เจ๊เชี่ย โหกลิ่นแบบ
เอ
กลิ่นในความใหม่อ่ะพูดคำหนึ่งก่อนไม่ไม่ดราม่านะพี่
เอามา
เพย์สี่ที่เล่นอยู่ทุกวันนี้ซื้อมือสองซื้อต่อมาจากไอ้ฮอ
มึงก็รวยทำไมซื้อมือสอง
ผมกำลังจะพูดว่าผมไม่เคยซื้อเกมที่แกะจากกองเลยพี่ไม่เคยเล่นเกมมือ
ชีวิตใช่ป่ะ
ใช่พี่โอ้ย เชี่ย
เป็นไงบ้างจับที่ละอย่างมา
เฮ้ย พี่พี่มันแกะไงวะพี่
คือไม่เคยซื้อของที่มันมีกล่องไหมฮะ
ใช่พี่ไม่เคย
เพห้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหนดูดิอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วไม่บอกเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวมันให้ขีดเล่นใช่ไหม ถ่ายรูป
เพห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยเพห้าจริงเว้ย
เพหนึ่งห้าเครื่อง เพห้าผมไม่เคยเห็นเครื่องจริงพี่เพห้า ไอ้คีนเริ่มเล่นเกมพวกนี้ด้วยกันเลย ที่บ้านมีเพสี่ ผมไม่เคยซื้อเกมที่แกะจากกองเลยพี่ไม่เคยเล่นเกมมือ
ชีวิตใช่ป่ะ
นี่ ลูกชายคุณจริงจังมากเลยนะมือมันถือจอยเพย์สี่อยู่
นี่
โอ้ย เชี่ย เชี่ยไปฮะ โหกลิ่น กลิ่นในความใหม่อ่ะ พี่ไปหามาจนได้เนาะ ไม่ไปหามาเพื่อจะ
เอางี้เอางี้ความรู้สึกตอนที่ไอเนี่ยมาปุ๊บอะแล้วมึงแอบเห็นแรกๆว่ามันเป็นเพลงแล้วใช่ป่ะตอน
ใช่พี่ แล้วมันเท่าไหร่อ่ะยิ่งช็อกหนักแบบ
แล้ว แล้วความรู้สึกตอนนี้มึงช็อกเลยป่ะตอนที่เห็น
ผมผมผมช็อกหนักสุดอะตอนที่อันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
อ่า เปิดมาชั้นแรก
แล้วเปิดมาแล้วไม่เป็นของเงี้ย
ชั้นแรกมีโลโก้
มึงแบบรู้สึกตัวร้อนๆเลยป่ะตัวร้อนแบบบึ๊บเลย
ไอ้เหี้ย ใช่พี่ ไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยเหี้ยได้จริงเว้ยแบบโอ้โหจะไปหา แล้วเนี่ย มันไม่ก็ไม่ใช่เครื่องบาทสองบาทด้วยนะไอสัตว์บางที่ขายเป็นพันเลยนะมึงเครื่องนึงอ่ะบางที่แม่งขายสองพันเลยนะ
อืม เออ
ห้าเครื่องนี่หมื่นหนึ่งเลยนะ
ใช้ได้หมด
ไอ้เหี้ยเพิ่มอีกนิดนึงกูซื้อเพย์ห้าได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เขาคิดอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยเพย์ห้าหมื่นหก โอ้ยเหี้ยขนลุกเลย โอ้ยสัตว์ เพย์ห้าหมื่นหกอ่ะ ไอ้เหี้ย
เพิ่มกันอีกนิดเดียว
แต่เขาซื้อเพย์หนึ่งห้าเครื่องอ่ะพอมันห่ออยู่อ่ะแล้วตอนที่ผมยังไม่แกะแล้วที่ก็ถามว่าไอ้พวกนี้ก็บอกแกะได้แกะเพราะผมเห็นผมเห็นรูระบายอ่ะผมแบบไปแล้วอ่ะแบบไอ้เหี้ยคนเหี้ยซื้อเพย์หนึ่งห้าเครื่อง
มึงหงุดหงิดตรงที่ราคามันก็เกือบเท่าไปห้า
ใช่แต่
มึงเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่มาให้กูเพื่อความมันของมึงแค่นั้นเอง
กูจะเลือกเสียบจอยรูไหนไง
ของขวัญปีใหม่ละกัน